ถ้าเธอไม่ฉีดเธอก็กลับไปนอนอ,อบบนุบ<อ>าลซะแต่เธออยากาตแต่เธออยากอยู่ที่นี่เธอก็ต้องฉีดเนพ่อแต่ต้องกลับไปดูอนุบาลหนึ่งเป็น n u r s เซอรี่ไปอยู่กับน้บนองอายเขาน้องด่าไม่รู้ด้วยนะยอมยอมรู้ด่าแล้วกับการไม่ฉีดยาอ่ะเธอคิดซะว่าเธอต้องเป็นอัศวินถ้าขมานาเป็นอัศวินที่เข้าไปรักษาเธอเธอต้องฉีด ไม่อย่างนั้นเธอก็จะไม่แข็งแรงถ้าแรกกับเธอเธอเจ็บแป๊บเดียวหรือว่าเธอจะไม่อยากเห็นพ่อแม่อีกเลยแต่ไม่อยากฉีดอะถ้าไม่อยากฉีดก็ไม่เจอพ่อแม่อีกเลยนะก็โดนโควิดกินไปเลยนะจะเอาไงอยากอยู่กับพ่อแม่สุขสบายก,นนกินนู่นกินนี่อะไรสนุกสนุก<ม>หรือว่า<ช>ต้องมานั่งนนี้ให้วันนี้โอเค